สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาไหว้ หลวงพ่อปากแดงนะคะที่วัดพราหมณีค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้ย่าพรก็กำลังเดินเข้าไปในบริเวณวัดค่ะ วัดนี้เมื่อก่อนนี้นะคะจะมีคนขึ้นมากเลยค่ะโดยเฉพาะก่อนที่วันหวยออกนะคะเขาก็จะมีคนมาขอหวยค่ะ แล้วเขาก็ถูกกัน แต่ย่าพรไม่เคยมาเนี่ยย่าพรเพิ่งจะมาหนนี้หนแรกค่ะ เขาจะเรียกกันสั้นๆนะคะวัดพราหมณีเนี่ยเรียกสั้นๆว่าวัดหลวงพ่อปากแดงค่ะแค่นี้แหละ ในวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยค่ะไหมคะเซเว่นร้านเซเว่น แต่ย่าพรไม่รู้ว่าเขาเปิดยังไงนะคะเพราะว่าอยู่ในบริเวณวัด ว่าจะเปิดตลอดคืนหรือเปล่าย่าพรไม่ไม่รู้นะคะเพราะว่าย่าพรเดินผ่านเฉยๆในวัดหลวงพ่อปากแดงนี่นะคะก็ ปูกระเบื้องนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็มีร้านค้าค่ะ ร้านค้าของชาวบ้านนะคะมาขายผักแล้วก็ผลไม้ ตามฤดูกาล มีทั้งขนมนะคะมีผักมีผลไม้มีน้ำดื่ม แล้วก็มี เยอะแยะค่ะ ท่านผู้ชมก็ดูเอานะคะ เขาจะจัดร้านไว้สองข้างเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีงานแต่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดธรรมดานะคะก็ มีคนน้อยหน่อย เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีแผงขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ หลายแผงเลยค่ะแต่ยายพรไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ แต่ยายพรซื้อผักกลับบ้าน ไปทานที่บ้านอย่างเดียว เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็มีพระพุทธรูปที่ถือบาตรไว้ให้เราได้เอาหยอดเอาสตังค์นะคะ แลกสตังค์แล้วก็หยอดบาตรได้ เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าทางเดินก็เข้าไปไกลเหมือนกันนะคะ นี่นะคะมีคนแลกเหรียญแล้วก็มาหยอดตังค์นะคะ ในบาตรพระ ในวัดนี้ก็มีรูปแกะสลักนะคะ ของช้าง ข้างหน้าโบสถ์นี่ค่ะ โบสถ์ที่ เอ่อ หลวงพ่อปากแดงประดิษฐานอยู่นะคะ เราก็จะซื้อนะคะ ดอกไม้ ธูปเทียน แล้วก็มีหมากพลูอย่างนี้ก็น้ำแดงนะคะ ไปไหว้สักการะที่หลวงพ่อปากแดงที่อยู่ในโบสถ์ค่ะ แต่เราก็จะไหว้แล้วก็เอาธูปปักไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีน้ำแดงแล้วก็ของที่ถวายก็เอาไว้ด้านนอกหมดค่ะ วัดที่นี่ก็ดูร่มรื่นนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นช้างนะคะ ช้างมีทั้งสองเชือกเลยค่ะ ที่ ซ้ายกับขวา แล้วพอเราออกจากโบสถ์นี่ค่ะ เราก็จะไปลอดนะคะ ลอดใต้ท้องช้างสามครั้ง แล้วก็ขอไป เดี๋ยวพรก็ได้ออกไปทำค่ะ ก็เข้ามาไหว้นะคะ แล้วก็ปิดทองค่ะ ปิดทองที่หลวงพ่อปากแดงนะคะ ที่พระพุทธรูป ผลปรากฏว่าพุทธรูปที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เต็มไปด้วยทองหมดเลยค่ะ